เคยไหมครับที่ว่าเล่นเกมอยู่ดีๆแล้วรู้สึกว่าทำไมศัตรูมันเก่งขึ้นผิดปกติจังวะทำไมเราตายบ่อยจังทั้งๆที่ศัตรูบางตัวเราก็เคยสู้มันอย่างสบายๆบางครั้งไม่ใช่เพราะว่าคุณฝีมือตกครับแต่มันคือกับดักที่ผู้พัฒนาแอบวางเอาไว้ในระบบเกมที่มันอาจจะทำให้ตัวเกมยากขึ้นโดยที่คุณไม่รู้ตัวโดยในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงวิดีโอเกมดังที่แอบเพิ่มความยากให้คุณแบบเนียนๆไม่ว่าจะผ่านบทสนทนาไอเทมที่ดูเหมือนจะดีหรือแม้กระทั่งการเลือกเพศตัวละครและก่อนที่เราจะไปชมกันผมก็ต้องฝากให้ท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้ช่อง G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับและเกมที่ว่าจะมีอะไรบ้างเราไปชมกันเลย Yakuza Zero Yakuza Zero เป็นเกมแนว Action Adventure Beat 'em Up พัฒนาโดยทาง Ryu Ga Gotoku Studio ตัวเกมจะถ่ายทอดเรื่องราวแวดวงของยากุซ่าติดตามเรื่องราวของตัวละครคิริวคาซึมะในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ในยุคเศรษฐกิจฟองสบู่ของญี่ปุ่นภายในเรื่องราวคาซึมะผู้ซื่อตรงจะต้องเข้าไปพัวพันกับคดีฆาตกรรมจุดเด่นที่ทำให้เกมยากุซ่าครองใจแฟนๆก็คือระบบการต่อสู้แบบ Beat 'em Up ที่ดิบเถื่อนแล้วก็สะใจสุดๆครับสไตล์การต่อสู้มีให้เลือกถึงสามรูปแบบเน้นใช้หมัดหนักสไตล์นักมวยไปจนถึงการหยิบจักรยานหรือป้ายร้านค้ามาฟาดหน้าศัตรูนอกจากนี้เสน่ห์ของเกมนี้ยังอยู่ที่การสำรวจย่านเริงรมย์อย่างย่านคามุโรโจที่อ้างอิงมาจากคาบุกิโจรวมถึงยังมีคอนเทนต์อัดแน่นด้วยมินิเกมบ้าบอคอแตกตั้งแต่ร้องคาราโอเกะแข่งรถเล่นมันคือเกมที่ผสมผสานความเครียดของเนื้อเรื่องหลักเข้ากับความฮาของกิจกรรมเสริมได้อย่างลงตัวครับแต่ว่าท่ามกลางความสนุกนั้นมันก็มีกับดักชิ้นหนึ่งที่ร้ายกาจมากๆซ่อนอยู่เพราะในระหว่างที่คุณทำ story เสริมคุณอาจจะได้รับไอเทมชิ้นหนึ่งที่ชื่อว่า Charismatic Autobiography หรืออัตชีวประวัติของผู้ที่มีเสน่ห์ชื่อมันก็ฟังดูดีใช่ไหมครับใครๆก็คิดว่าใส่แล้วมันจะเพิ่มค่า status หรืออาจจะทำให้จีบสาวในคลับง่ายขึ้นก็ได้แต่ความจริงก็คือไอเทมนี้มันต้องคำสาปครับเกมไม่ได้บอกคุณตรงๆว่ามันทำอะไรได้แต่ว่าทันทีที่คุณใส่มันเข้าไปในช่องอุปกรณ์สวมใส่มันจะส่งผลทำให้ เอ็น พี ซี ประเภทนักเลงในเกมเกิดอาการคลั่งขึ้นมาทันทีจากปกติที่พวกมันจะเดินหาร่างคุณแบบเหนื่อยๆพวกมันก็จะวิ่งกรูเข้าหาคุณด้วยความเร็วสูงจากระยะไกลและที่สำคัญก็คือพลังโจมตีและความดุดันของพวกมันจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลคุณจะไม่มีเวลาได้พักหายใจเลยการเดินจากจุด A ไปจุด B มันจะกลายเป็นมหากรรมตะลุมบอลที่คุณอาจจะโดนรุมกระทืบได้ตายง่ายๆหลายๆคนอาจจะใส่ไอเทมนี้ไว้โดยที่ไม่รู้ตัวแล้วก็บ่นว่าทำไมเกมช่วงหลังๆมันยากจังวะโดยหารู้ไหมว่าตัวคุณเองนั่นแหละเป็นคนที่เปิดโหมด hardcore นี้ขึ้นมาเอง Kingdom Hearts Kingdom Hearts เป็นเกม Action อาร์ พี จี จากทาง Square Enix วางจำหน่ายครั้งแรกในปี สองพันสอง นี่คือเกม อาร์ พี จี ในดวงใจของใครหลายๆคน Kingdom Hearts เรื่องราวเริ่มต้นด้วยที่เด็กหนุ่มอย่างโซระ เด็กหนุ่มร่าเริงที่อาศัยอยู่บนเกาะแห่งโชคชะตากับเพื่อนสนิท วันหนึ่งเกาะของเขาถูกความมืดกลืนกิน เขาได้พลัดพรากจากเพื่อนๆ และได้รับอาวุธวิเศษที่เรียกว่า Keyblade และเขาต้องออกเดินทางร่วมกับโดนัลด์ดัก จอมเวทหลวง และกูฟี่ อัศวินผู้พิทักษ์ เพื่อเดินทางไปยังโลกต่างๆของดิสนีย์ ตามหาเพื่อนที่หายไป Kingdom Hearts โดดเด่นด้วยการนำเสนอระบบการต่อสู้แบบ Action อาร์ พี จี แบบเรียลไทม์ที่รวดเร็วและก็เข้าใจง่ายครับ เราสามารถกระโดดโจมตีคอมโบ ใช้เวทมนต์จากซีรีส์ Final Fantasy หรือแม้กระทั่งตัวละครจากดิสนีย์สามารถมาช่วยเราต่อสู้ได้ด้วย ระบบการต่อสู้เนี่ยอลังการงานสร้างมากครับ แต่ถ้าว่าความยากของเกมนี้ถูกกำหนดไว้ตั้งแต่นาทีแรกที่คุณเริ่มเกมเลย ในฉากเปิดเรื่องที่เป็นเหมือนความฝัน จะมีตัวละครเพื่อนของโซละมาถามคำถามเชิงจิตวิทยากับคุณ สาม ข้อ เช่น คุณกลัวอะไรที่สุด หรือต้องการอะไรในชีวิต ซึ่งแน่นอนว่าผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องตอบตามความรู้สึกของตัวเองใช่ไหมล่ะ แต่หารู้ไม่ว่าคำตอบเหล่านั้น คือการเลือก เอ็กซ์ พี Curve หรือตารางการขึ้นเลเวลของคุณตลอดทั้งเกม ซึ่งก็มีตารางลับอยู่ สาม แบบก็คือช่วง Dawn เลเวล หนึ่งถึงสี่สิบ จะอัพไวมาก แต่ว่าพอหลัง ห้าสิบ ไปแล้ว เลเวลจะขึ้นช้าเป็นเต่าคลาน หรือแบบสมดุล หรือแบบสุดท้ายก็คือเลเวลจะขึ้นช้า ศัตรูตีแรง แต่พอช่วงท้ายเกม เลเวลคุณจะพุ่งกระฉูด ซึ่งปัญหาก็คือตัวเกมไม่เคยบอกคุณว่าคุณจะได้ตารางแบบไหน ซึ่งผู้เล่นหน้าใหม่บางคนได้ช่วง Dawn คือเลเวลขึ้นไวในช่วงแรก มักจะไปเจอปัญหาหนักๆในช่วงท้ายเกม ที่ต้องต่อสู้กับบอสสุดโหด แต่เลเวลเจ้ากรรมของเราก็ได้ไม่ยอมขยับเสียที มันทำให้คุณต้องเสียเวลาฟาร์มนานกว่าปกติหลายเท่าตัว เพียงเพราะว่าคำตอบที่คุณเลือกนั่นเอง Resident Evil หนึ่ง Resident Evil หนึ่ง เป็นเกม Survival Horror วางจำหน่ายจากทาง Capcom ในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นี่คือจุดเริ่มต้นของเกมซอมบี้ตลอดกาล ตัวเกมติดตามเรื่องราวคริส เรดฟิลด์และจิลวาเลนไทน์ สมาชิกพิเศษของหน่วยสตาร์ และเพื่อนร่วมทีมถูกส่งเข้าไปค้นหา ทีมบราโวที่หายตัวไปในคฤหาสน์ลึกลับ ก่อนจะพบว่าที่นั่นคือศูนย์วิจัยอาวุธชีวภาพ ที่เต็มไปด้วยซอมบี้และสัตว์ประหลาด นี่คือเกมนิยามคำว่า Survival Horror ที่แท้จริงครับ จุดเด่นของเกมนี้ไม่ใช่การบู๊ล้างผลาญ แต่อยู่ที่การบริหารทรัพยากร กระสุนทุกนัดมีค่า คุณต้องแก้ปริศนาที่ซับซ้อนเพื่อเปิดทางไปต่อ การผจญภัยแต่ละครั้งมันบีบหัวใจสุดๆ และเป็นความกดดันที่คุณต้องเลือกว่าคุณจะสู้หรือว่าคุณจะหนี แต่อย่างที่เรารู้กันครับว่าภายในเกมนี้มีตัวละครให้เราเล่น สอง ตัวละคร ก็คือคริส เรดฟิลด์ที่เป็นผู้ชาย และจิลวาเลนไทน์ที่เป็นผู้หญิง และการเลือก สอง ตัวละครนี้มีผลต่อการเล่นด้วยนะครับ หลายๆคนก็คงจะคิดว่าการเลือกคริส เรดฟิลด์ที่เป็นผู้ชาย มันน่าจะเล่นง่ายกว่าแน่ๆ เพราะว่าเขาดูบึกบึน แข็งแกร่ง น่าจะสู้กับซอมบี้ได้ดีกว่า แต่ว่าคุณคิดผิดเลยครับ เพราะว่าการเลือกเป็นคริส คือการเลือกเล่น hard mode ของเกมนี้โดยทางอ้อมครับ อย่างแรกก็คือตัวละครจิลวาเลนไทน์ที่เป็นผู้หญิง จะมีช่องเก็บของ แปด ช่อง แต่คริสมี หก ช่อง ในเกมที่คุณต้องแบกทั้งปืน กระสุน กุญแจ หรือไอเทมปริศนา การมีช่องน้อยกว่า สอง ช่องคือความแตกต่าง และความเป็นความตาย ที่คุณอาจจะต้องวิ่งกลับไปเก็บของในหีบบ่อยขึ้น หรือพกยาได้น้อยลง ตัวละครจิลมีไอเทม lockpick ติดตัวที่สามารถสะเดาะกลอน โต๊ะหรือลิ้นชักได้ง่ายกว่า แต่ว่าคริสต้องวิ่งหา small key ที่ซ่อนอยู่ในเกม ซึ่งมีจำนวนจำกัดและก็หาได้ยาก จิลวาเลนไทน์จะได้ปืนยิงลูกระเบิดที่ทรงพลังมากกว่าในการจัดการบอส แต่ว่าคริสจะต้องพึ่งพาในการพกปืนลูกซองและก็ปืนพกเป็นหลัก รวมถึงจิลจะมีคู่หูอย่างแบร์รี่คอยโผล่มาช่วยในจังหวะที่คับขัน แต่ว่าคริสต้องลุยเดี่ยวทั้งเกม ซึ่งแน่นอนว่าถ้าหากว่าใครเลือกคริสเพราะความเท่ ก็เตรียมพบกับความลำบากในเกมได้เลย Devil May Cry สาม มาถึงเกมแอคชั่นในตำนานอย่าง Devil May Cry สาม กับเกมแอคชั่น Hack and Slash จากทาง Capcom ที่ภาคนี้จะเป็นภาคเรื่องราวต้นกำเนิดก่อนเกมภาคแรก เล่าเรื่องราวถึงดันเต้ในวัยหนุ่มสุดห้าว ที่เพิ่งเปิดร้านรับจ้างล่าปีศาจ แต่ทว่าพี่น้องฝาแฝดของเขาอย่างเวอร์จิลก็ปรากฏตัว ที่เขาต้องการปลดปล่อยพลังสปาร์ด้าของผู้เป็นพ่อเพื่อครองอำนาจ ดันเต้จึงต้องบุกเข้าไปบนหอคอยเพื่อหยุดยั้งพี่ชายของเขา ในศึกสายเลือดที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งและก็สไตล์สุดเท่ จุดเด่นของ Devil May Cry สาม จะเน้น gameplay ที่รวดเร็ว การทำคอมโบที่ต่อเนื่องและสวยงาม และการสลับอาวุธไปมาอย่างลื่นไหล และคุณรู้หรือไม่ครับว่าเกมนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆ มันเป็นเรื่องราวในแง่ของกระบวนการผลิตนะครับสำหรับเด็กไทยบ้านเราอาจจะไม่ได้สนใจกับมันมากนัก แต่ว่าถ้าหากว่าคุณเล่นเวอร์ชั่นผิดเกมมันอาจจะยากขึ้นโดยที่คุณไม่รู้ตัว ถ้าที่คุณเล่นโหมดธรรมดาเหมือนเดิมสำหรับคนที่เล่นเกม Devil May Cry สาม ในเวอร์ชันอเมริกาหรือยุโรป โหมดที่คุณเล่นมันจะยากขึ้นกว่าเวอร์ชันปกติ ในเกมเวอร์ชันญี่ปุ่น ระดับความยากจะมีความสมดุลตามปกติครับ แต่ว่าพอ Capcom จะเอาเกมนี้ไปขายในอเมริกา พวกเขากังวลเรื่องเกี่ยวกับร้านเช่าเกมครับ คือภายในโซนอเมริกายุโรปนะครับ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าร้านเช่าเกม ที่จะเป็นการเช่าแผ่นมาเล่นจริงๆเลยครับ บางคนนะครับอยากลองเช่าเกม เพื่อลองเล่นก่อนซื้อก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งทาง Capcom เนี่ยกังวลเรื่องนี้ เขากลัวว่าคนจะรีบเล่นเกมให้จบแล้วก็คืนแผ่นไป โดยที่ไม่ซื้อเกมนะครับ เพราะว่าบางทีการเช่าเกมมาเล่น และใช้เวลานานในการเล่นมากเกินเนี่ย การซื้อเกมมาเป็นของตัวเองเลยก็อาจจะคุ้มมากกว่า ซึ่งทาง Capcom ทำการแก้ตรงนี้ได้อย่างเจ็บแสบมากๆ แต่มันอาจจะไม่ดีสำหรับเรานะก็คือ การเลื่อนระดับความยากขึ้นไปหนึ่งขั้นครับ นั่นหมายความว่าถ้าหากว่าคุณเลือกโหมด normal ในแผ่นโซนอเมริกา จริงๆ แล้วคุณกำลังเล่นโหมด hard ในเวอร์ชันญี่ปุ่นอยู่ครับ และถ้าหากว่าคุณเลือกโหมด hard ของอเมริกา มันคือโหมด very hard ของญี่ปุ่นนั่นเอง นอกจากนี้ระบบการตายยังโหดร้ายมากๆ ในเวอร์ชันอเมริกานั้น ถ้าหากว่าคุณตายแล้ว และถ้าคุณไม่มีไอเทมชุบชีวิต คุณจะต้องกลับไปเริ่มใหม่ ตั้งแต่ต้นด่าน ไม่ใช่แค่หน้าห้องบอสนะครับ ผลลัพธ์ก็คือ ผู้เล่นฝั่งตะวันตกพากันหัวร้อน เพราะว่าบอสตัวแรกๆอย่างเซอร์เบรัสหมาสามหัวน้ำแข็ง ก็มีความยากระดับที่ตบผู้เล่นหน้าใหม่ ให้ร่วงไปกองได้ในเวลาไม่กี่นาที Vampire the Masquerade Bloodlines Vampire the Masquerade Bloodlines เป็นเกม Action อาร์ พี จี First Person Shooter จากทาง Troika Game วางจำหน่ายครั้งแรกในปี สองพันสี่ บนเครื่อง pc ตัวเกมเป็นเกม อาร์ พี จี ระดับตำนาน ที่เล่าเรื่องราวในโลกแวมไพร์ที่แฝงตัวร่วมกับมนุษย์ คุณคือแวมไพร์หน้าใหม่ที่ถูกเปลี่ยนไปอย่างผิดกฎหมาย และถูกดึงเข้าไปอยู่ท่ามกลางสงครามการเมือง ระหว่างแวมไพร์สองกลุ่ม จุดเด่นของเกมนี้คือความเป็น อาร์ พี จี ที่เปิดกว้างครับ คุณสามารถเลือกแนวทางการเล่นได้หลากหลาย จะเป็นสายบู๊ล้างผลาญที่ใช้ปืนพลังเหนือมนุษย์เข้าปะทะ สายเจรจาที่ใช้เสน่ห์การข่มขู่เพื่อให้ได้ข้อมูล หรือสายลอบเร้นที่แฝงตัวในเงามืดและแฮกระบบคอมพิวเตอร์ ทุกภารกิจมีทางแก้มากกว่าหนึ่งทางเสมอ ขึ้นอยู่กับ skill ที่คุณอัปเกรด และการตัดสินใจของคุณครับ และความยากที่คุณไม่รู้ตัวของเกมนี้ มันอยู่ตั้งแต่การสร้างหน้าตัวละครเลยครับ เกมนี้มีตระกูลแวมไพร์ให้เลือกเจ็ดตระกูล ซึ่งแต่ละตระกูลนะครับก็จะมีจุดเด่นที่ต่างกัน แต่ว่ามันมีอยู่สองตระกูลที่เปรียบเสมือนการเลือกเล่นโหมดยากพิเศษ ที่เปลี่ยนแนวเกมไปคนละทิศคนละทางเลย ตระกูลแรกก็คือตระกูลอย่างมาคาเวียน ตระกูลแห่งผู้หยั่งรู้ที่เจ้าสำนักสำนวน ถ้าหากว่าคุณเลือกตระกูลนี้ บทสนทนาทุกบรรทัดที่คุณเลือกตอบ จะถูกเปลี่ยนเป็นคำพูดที่เป็นปริศนา คำกลอน หรือแม้แต่ประโยคเพ้อเจ้อที่อ่านแล้วเข้าใจยากมากๆ คุณอาจจะเลือกตอบผิดทำให้ เอ็น พี ซี โกรธ หรือพลาดข้อมูลสำคัญง่ายๆไปเลย และตระกูลต่อมาก็คือโหดกว่าอีกก็คือตระกูลที่ชื่อว่า Nosferatu ซึ่งตระกูลนี้นะครับเป็นตระกูลที่หน้าตาอัปลักษณ์ผิดมนุษย์มนา และการที่หน้าตาอัปลักษณ์ขนาดนี้มันใช้ชีวิตอยู่กับคนธรรมดายากมากๆ มันบังคับให้คุณนะครับต้องเล่น stealth mode hardcore แบบอัตโนมัติ เพราะว่าถ้าคุณโผล่หน้าไปให้มนุษย์ธรรมดาเห็น มันเหมือนว่าคุณแหกกฎ Masquerade ทันที ผู้คนจะกรีดร้องแล้วก็ตำรวจจะระดมยิงคุณ คุณไม่สามารถเดินถนนหรือรับ quest แบบปกติได้เลย วิธีเดียวก็คือคุณต้องใช้ชีวิตอยู่ในท่อระบายน้ำและแอบย่องตามเงามืดเท่านั้น จากเกม อาร์ พี จี พูดคุย กลายเป็นเกมลอบเร้นสุดกดดันทันทีครับ Baldur Gate สาม มาถึงเกมแห่งปี สองพันยี่สิบสาม อย่าง Baldur Gate สาม กับเกม อาร์ พี จี Turn Based จากทาง Larian Studio นี่คือเกมที่นำระบบของ Dungeons and Dragons มาดัดแปลงเป็นวิดีโอเกมได้อย่างยอดเยี่ยม ระบบการต่อสู้แบบ Turn Based ที่เน้นกลยุทธ์ การใช้สภาพแวดล้อม การทำงานร่วมกันเป็นปาร์ตี้ และที่เด่นที่สุดเลยก็คืออิสระในการเล่าเรื่อง ทุกๆการกระทำ ทุกคำพูดของคุณ ส่งผลต่อโลกของเกม และชะตากรรมของตัวละครอย่างแท้จริง ไม่มีทางเลือกถูกหรือผิด มีแต่ผลลัพธ์ที่คุณต้องยอมรับมันครับ โดยเนื้อเรื่องของเกมจะเล่าเรื่องราวด้วยความสิ้นหวัง เมื่อเหล่าตัวเอกและพรรคพวก ถูกจับตัวไปโดยเหล่า Mind Flayer และถูกฝังตัวอ่อนปรสิตไว้ในสมอง ซึ่งมันจะค่อยๆกัดกินและก็เปลี่ยนร่าง host ให้กลายเป็น Mind Flayer เช่นกัน ภารกิจของคุณก็คือการเดินออกตามหาวิธีการรักษาตัวอ่อนนี้ ก่อนที่มันจะสายเกินไป แต่ในระหว่างทาง คุณจะได้ไปพัวพันกับเผ่าต่างๆ แผนการร้าย และคุณกลับพบว่าตัวอ่อนนี้มันจะมอบพลังพิเศษบางอย่างให้แก่คุณด้วย และกับดักความยากของเกมนี้ ก็คือระบบที่เรียกว่า Illithid Power ในระหว่างการเดินทางนะครับ คุณจะค้นพบตัวอ่อนเพิ่มเติมจากศัตรู เกมจะเปิดโอกาสให้คุณนำตัวอ่อนเหล่านี้มาฝังเพิ่มในสมอง เพื่อปลดล็อก skill พิเศษที่ทรงพลังมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมจิตใจศัตรู การบิน หรือการโจมตีที่รุนแรง คือมันดูเหมือนเป็นทางลัดที่ทำให้เกมง่ายขึ้นใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงก็คือ ยิ่งคุณใช้พลังนี้มากเท่าไหร่ เกมจะยอมรับวิวัฒนาการของตัวอ่อนมากขึ้น และจะทำให้คุณกลายร่างเป็น Mind Flayer ได้ง่ายขึ้น ซึ่งในช่วง Act สาม ของเกม ถ้าหากว่าคุณถลำลึกไปกับการใช้พลังด้านมืดนี้มากเกินไป เกมจะบังคับให้คุณทอยลูกเต๋าเพื่อต่อต้านการครอบงำของ Mind Flayer ซึ่งค่าความยากเนี่ยมันก็ยากกว่าปกติมากๆ การทอยลูกเต๋าให้ชนะจะมีแต้มที่สูงขึ้น ตามจำนวนพลังที่คุณใช้ ซึ่งมันอาจจะสูงขึ้น ยี่สิบห้าต่อ สามสิบ คือมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับที่คุณจะทอยผ่าน โอกาสน้อยมาก ผลลัพธ์ก็คือ คุณอาจจะถูกบังคับให้กลายเป็นสัตว์ประหลาด หรือต้องสูญเสียเพื่อนร่วมทีมไปตลอดกาล The Elder Scrolls โฟร์ Oblivion ย้อนกลับมาที่เกม อาร์ พี จี Open World สุดคลาสสิก อย่าง Oblivion เกม อาร์ พี จี จากทาง Bethesda Studio วางจำหน่ายครั้งแรกในปี สองพันหก เรื่องราวของเกมจะเกิดขึ้นเมื่อจักรพรรดิของเมืองซิโรดิลถูกปลงพระชนม์ทำให้เกราะป้องกันมิติเสื่อมสลาย เราในฐานะนักโทษที่ได้รับความไว้วางใจจากจักรพรรดิก่อนตาย ต้องออกตามหาทายาทที่แท้จริง เพื่อจุดไฟแห่งมังกร และปิดเหล่าประตูมิติ ก่อนที่โลกจะล่มสลาย โดยเกม The Elder Scrolls โฟร์ Oblivion มอบอิสระผู้เล่นอย่างมหาศาลในยุคนั้น คุณสามารถสร้างตัวละครเผ่าไหนก็ได้ เล่นเป็นสายอาชีพอะไรก็ได้ เป็นอัศวินผดุงความยุติธรรม จอมเวท หรือหัวขโมยที่แอบย่องตามบ้านเรือน คุณสามารถเข้าร่วมกิลด์ต่างๆ ทำ quest ย่อยนับร้อย หรือเดินสำรวจโลกกว้าง โดยไม่สนใจในเรื่องหลักก็ยังได้ครับ ตัวเกมยังมีระบบการพัฒนาตัว ซึ่งจะขึ้นอยู่กับการกระทำ เช่นอยากเก่งดาบก็ต้องใช้ดาบบ่อยๆ แต่ว่าภายในเกมนี้มันมีระบบหนึ่งที่มันเป็นกับดักความเก่ง ที่ทำให้หลายๆ คนปวดหัวมากๆ กับระบบที่ตั้งใจดีนะครับ แต่ว่าผลลัพธ์มันเลวร้ายที่สุด ก็คือระบบ Level Scaling หรือระบบ Level Up ของเกม ที่ทำออกมาให้ศัตรูเก่งขึ้นตามเลเวลของผู้เล่น เพื่อให้เกมมีความท้าทายอยู่ตลอด แต่ปัญหาก็คือศัตรูมัน up scale leveling ตัวเองมากเกินไป แบบไม่สนหน้าอินหน้าพรหมเลยครับ โดยภายในเกมนี้เลเวลตัวละครของคุณจะอัพก็ต่อเมื่อคุณพัฒนา Major Skill ได้ครบ สิบ ครั้งและไปนอนหลับ ซึ่งถ้าหากว่าคุณเลือก skill สายที่ไม่ใช่เกี่ยวกับการต่อสู้ เช่นการเจรจา การวิ่ง หรือการงัดแงะ ลองคิดว่าถ้าหากว่าคุณทำการไปลองวิ่งเล่นไปคุยกับคน ให้ skill level เหล่านี้ขึ้น แต่ว่า skill การต่อสู้ของคุณยังเท่าเดิม ในขณะที่ศัตรูอย่างโจรป่าที่เคยใส่ชุดเกราะหนังกระจอกกระจอกตอนที่คุณเลเวลหนึ่ง แต่พอคุณเลเวลยี่สิบ มันกลับใส่เกราะที่เก่งขึ้น มีเลือดมหาศาล ยิ่งคุณเลเวลสูง แต่ไม่ได้เน้นอัพสายต่อสู้ คุณก็ยิ่งสู้ศัตรูไม่ได้เลยครับ ซึ่งตัวระบบนี้ก็ทำให้คนบ่นกันระงมเลยแหละ เหล่าผู้เล่นเกมนี้อย่างช่ำชองเขาเลยบอกว่าถ้าไม่อยากให้เกมยากนรกแตก ก็อย่าไปนอนเพื่ออัพเลเวลถ้าไม่จำเป็น Dragon Dogma มาต่อกันที่เกม Action อาร์ พี จี มามืดจาก Capcom อย่าง Dragon Dogma เกม อาร์ พี จี ชื่อดังที่วางจำหน่ายครั้งแรกในปี สองพันสิบสอง ตัวเกมจะพูดถึงเรื่องราวเมื่อมังกรแดงขนาดยักษ์บุกโจมตีหมู่บ้านของคุณ แต่คุณพลาดท่าถูกมังกรควักหัวใจออกไป แต่ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเมื่อคุณไม่ตาย และฟื้นขึ้นมาในฐานะอาริเซนหรือผู้ถูกเลือก คุณจะต้องออกเดินทางเพื่อตามล่ามังกรตัวนั้นและเอาหัวใจกลับคืนมา โดยมีเหล่าพาว หรือข้ารับใช้จากต่างมิติที่คอยติดตามช่วยเหลือในการต่อสู้ครับ ซึ่งจุดขายของเกมนี้ก็คือระบบการต่อสู้ที่ให้คุณได้ปะทะกับสัตว์ประหลาดในตำนานขนาดยักษ์ อย่างไซคลอป กิฟฟิน หรือคิเมล่า ความเจ๋งคือคุณสามารถปีนป่ายไปบนตัวของศัตรูเพื่อโจมตีจุดอ่อนได้ ตัวเกมมีระบบอาชีพที่มี skill ให้เลือกหลากหลาย และความยากที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวของเกมนี้ มาจากความใส่ใจในรายละเอียดที่มากเกินไปของผู้พัฒนาครับ ในตอนสร้างตัวละคร ทุกอย่างที่คุณเลือกส่งผลต่อการเล่นหมดเลย ถ้าหากว่าคุณสร้างตัวละครตัวเล็กและเบา คุณจะวิ่งเร็ว ฟื้นฟู stamina ไว แต่ข้อเสียก็คือ คุณจะแบกของได้น้อย และโดนลมพัดปลิวได้ง่ายกว่า หรืออาจจะโดนศัตรูตัวใหญ่จับทุ่มหรือฆ่าไปกินได้ง่ายกว่าตัวละครที่ตัวใหญ่ๆครับ และที่พีคสุดก็คือศัตรูประเภทออคที่ในเกมนี้มันจะมีรสนิยมแปลกๆก็คือ มันคลั่งไคล้ผู้หญิง ถ้าหากว่า Pal ในปาร์ตี้ของคุณมีตัวละครหญิง ไม่ว่าจะเป็นตัวละครคุณหรือ Pal เมื่อเจอออคมันจะเข้าสู่สถานะบ้าคลั่งทันที มันจะโจมตีแรงขึ้น เร็วขึ้น และพุ่งเป้าไปที่จับตัวละครหญิงมาเคี้ยว หรือจับมาฟาดฟันอย่างโหดเหี้ยม การสู้กับเหล่าออคด้วยปาร์ตี้หญิงล้วน อาจจะยากกว่าการใช้ปาร์ตี้ชายล้วนหลายเท่าตัว และตัวเกมก็ไม่เคยแจ้งเตือนเรื่องนี้เลยด้วยซ้ำครับ Fallout สี่ Fallout สี่ เป็นเกมแอคชั่น อาร์ พี จี จากทาง Bethesda วางจำหน่ายครั้งแรกในปี สองพันสิบห้า นี่คือเกม อาร์ พี จี โลกหลังหายนะที่ทุกคนรู้จักกันดี Fallout สี่ ผสมผสานความเป็น shooter เข้ากับเกม อาร์ พี จี อย่างลงตัว คุณจะได้รับบทเป็นผู้รอดชีวิตคนเดียวจากวอลหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ที่ตื่นขึ้นมาจากการแช่แข็งหลังจากสงครามนิวเคลียร์ผ่านไป สองร้อย ปี เราต้องออกเดินทางสู่ Commonwealth หรือซากปรักหักพังของบอสตัน เพื่อตามหาลูก ท่ามกลางความขัดแย้งของกลุ่มอิทธิพลต่างๆ ตัวเกมจะมีโลกที่กว้างใหญ่ให้เราได้สำรวจ มี quest มากมาย มีทางเลือกหลายรูปแบบ บทสนทนาต่างๆขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเรา และกับดักความยากของเกมนี้ มันมาในรูปแบบ quest รองที่ชื่อว่า Hole in the Wall ที่อยู่ภายใน Vault แปดสิบเอ็ด ครับ ภารกิจก็คือเราต้องเข้าไปในส่วนลึกลับของ Vault เพื่อพยายามรักษาเด็กน้อยที่ชื่อว่าออสติน ที่กำลังจะตายเพราะถูกหนูตุ่นที่ถูกทดลองกัด ซึ่งในระหว่างที่คุณผจญภัยใน Vault นี้ คุณจะได้เจอกับฝูงหนูตุ่นจำนวนมาก แต่ประเด็นก็คือไอ้พวกหนูตุ่นนี้มันโคตรแสบเลยครับ ถ้าหากว่าคุณหรือแม้แต่เพื่อนร่วมทีมของคุณ ถูกหนูตุ่นนี้กัดแม้แต่ครั้งเดียว คุณจะติดเชื้อที่ชื่อว่า Mole Rat Disease ทันที และผลของโรคร้ายนี้ก็คือ มันจะลดพลังชีวิตของคุณไป สิบ หน่วยแบบถาวรทันที และเมื่อจบ quest คุณจะได้ยารักษามาเพียงหลอดเดียวในโลก และคุณก็ต้องเลือกครับว่า คุณจะเป็นคนดี มอบยาให้เด็ก เด็กจะรอด คุณจะได้รับห้องพักฟรีใน Vault แต่คุณต้องแบกรับโรคลดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ไปตลอดกาล แต่ถ้าหากว่าคุณเลือกที่จะเห็นแก่ตัว คุณเก็บยาไว้ใช้รักษาตัวเอง เด็กจะตาย และคนทั้งวอลจะเกลียดคุณ ตัวเกมใช้ความชุลมุนในการต่อสู้ทำให้คุณไม่รู้ตัวว่าคุณโดนกัด และก็ส่ง choice เลือกศีลธรรมมาบีบบังคับให้คุณต้องยอมรับความยากที่เพิ่มขึ้น บางคนที่อัพเลือดเยอะการเสียเลือดสิบหน่วยอาจจะดูไม่เยอะครับ แต่ถ้าหากว่าคุณเลือกสายที่เล่นเลือดน้อย นี่คือเรื่องใหญ่มากๆ Deus Ex Human Revolution ปิดท้ายกันที่ Deus Ex Human Revolution เกมแนว Cyberpunk Action อาร์ พี จี จากทางผู้พัฒนา Eidos Montreal วางจำหน่ายครั้งแรกในปี สองพันสิบเอ็ด ตัวเกมจะเล่าเรื่องราวในอนาคตปี สองพันยี่สิบเจ็ด ที่เทคโนโลยีในการดัดแปลงร่างกายตนเองด้วยเครื่องจักรกำลังเป็นที่ถกเถียงในสังคม เราเล่นเป็นอดัมเจนเซ่น หัวหน้าฝ่ายความปลอดภัยที่ถูกกลุ่มทหารรับจ้างบุกโจมตีจนบาดเจ็บสาหัส และต้องถูกดัดแปลงร่างกายทั้งตัวเพื่อยื้อชีวิต และเขาต้องใช้พลังที่ได้มาใหม่นี้ในการสืบหาความจริงของเบื้องหลังการโจมตี และเปิดโปงทฤษฎีสมคบคิดระดับโลกที่อยู่เบื้องหลังครับ สำหรับเกมนี้คือเกมแนว Immersive Sim ที่ให้อิสระกับผู้เล่นสูงมาก ทุกภารกิจมีทางไปต่อได้หลายวิธี คุณจะเล่นเป็นสายบู๊ที่อัปเกรดเกราะทรงพลัง หรือลอบเร้นที่ใช้พลังพรางตัวและปืนยาสลบ รวมถึงยังมีการอัปเกรดไซบอร์กที่หลากหลายทำให้คุณสามารถสร้างสไตล์การเล่นของตัวเองได้ และการวางยาที่เจ็บแสบที่สุดของเกมนี้ เกิดขึ้นในช่วงกลางเกมครับ เมื่อตัวละครเอกเริ่มมีอาการภาพหลอน ระบบในร่างกายรวน ตัวเกมจะแจ้งเตือนผ่านวิทยุว่ามันมีชิปประมวลรุ่นใหม่ที่แก้ปัญหานี้ได้ คุณสามารถเปลี่ยนฟรีได้ที่คลินิกทุกสาขา ซึ่งมันดูจะเป็นเรื่องปกติของเกมใช่ไหมครับ มีปัญหาก็ต้องไปแก้ แถมยังฟรีต่างหาก ซึ่งผู้เล่นส่วนใหญ่ก็เดินเข้าคลินิกไปเปลี่ยนชิปอย่างว่าง่าย แต่หารู้ไหมว่านี่คือกับดักของตัวร้ายครับ เพราะว่าชิปใหม่นี้ถูกสร้างโดยบริษัทศัตรู ถ้าหากว่าคุณหลงเชื่อและไปเปลี่ยนมา เมื่อคุณดำเนินเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ จนไปถึงการต่อสู้กับบอสสุดโหดอย่างจารอนนาเมีย ก่อนเริ่มต่อสู้ เขาจะกดรีโมทสั่งปิดการทำงานของชิปในตัวคุณครับ ผลลัพธ์ก็คือหน้าจอของคุณจะเบลอจนมองไม่เห็น ข้อมูล ฮัด เป้าเล็งต่างๆจะหายไป และที่เลวร้ายที่สุดก็คือ คุณจะใช้ skill ในการอัปเกรดทุกอย่างที่คุณมีไม่ได้เลย จากยอดมนุษย์กึ่งจักรกล จะกลายเป็นแค่คนธรรมดาที่ถือปืนสั้นๆ และคุณต้องสู้กับบอสที่เคลื่อนไหวเหมือนนินจา เป็นการต่อสู้ที่คุณแทบจะไม่มีทางชนะเลยครับ และนี่คือเกมทั้งหมดที่ผมจะพูดถึงในคลิปวิดีโอนี้ครับ ซึ่งระบบเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเหมือนสีสันที่ผู้พัฒนาใส่เข้ามา บางครั้งความยากเหล่านี้ก็ช่างน่าหงุดหงิด แต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่า มันก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เกมเหล่านี้มีความลึกซึ้ง และกลายเป็นที่จดจำมากขึ้น แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เคยเจอประสบการณ์แบบนี้ในเกมอื่นอีกบ้างหรือไม่ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ทางด้านล่างได้เลยครับ ก็โอเคครับผมเดี๋ยวผมก็ขอจบคลิปนี้กันก่อนดีกว่า ซึ่งถ้าหากว่าใครชอบใจ ผมก็ฝากให้ท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ และวันนี้กับผมบาสก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ